สวัสดีผู้ติดตามนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ ยุ่งนะครับ ก็ ทำงานจนได้มาใส่แว่นแล้วนะครับนี่คือแว่น กันแสง ไม่ใช่แว่นสายตานะครับ คือตามแพ้แสงนะครับจ้องเยอะนะครับ ก็มีเวลามาทำกรงนกบ้างนะครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าช่วงนี้จะเร่งทำสุ่มนะครับที่ได้ลงคลิปไปนะครับ อันนั้นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเรายังไม่เสร็จนะครับ มันต้องใช้ประมาณ 2,000 เส้นนะครับเส้นหนึ่งก็ตก3 เมตรนะครับประมาณ2 เมตร 90แล้วก็ตอกยาว ตอกกลม ก็ประมาณ3 เมตร 80กับ4 เมตรนะครับแต่ละเส้นนะครับผมต้องเราให้ได้ครบ 2,000 ครับรวมทั้งหมดถึงจะได้สุ่ม10 ใบนะครับลาย 2 ที่ ได้เตรียมไม้ไว้ ครับ อันนี้น่าจะเป็นชุด สุดท้ายก็จะได้ประมาณ6 ถึง 7 ใบนะครับ6 ถึง 7 ใบนะครับสุ่มไก่แต่วันนี้ก็มามี กรงนกแบบใหม่มาแนะนำนะครับมาคือก็พอดี ลูกค้าเขาสั่งมานะครับ ก็เลยเอามาลงคลิปให้ดู เผื่อมีใครอยาก ใครสนใจเนาะ ก็เป็นฟักทองซี่คู่นะครับที่ผม ไม่ได้รับมานานนะครับแล้วผมก็ไม่อยากทำเพราะมันทำยากครับ16 นิ้วนะครับ ความสูงความกว้างนะครับ ก็กว้างนี่ก็จะอยู่ประมาณ 17-18 นิ้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แห้งเท่าไหร่นะครับแต่เรามาลงคลิปนั่นครับ <coughs> พ่นสีเงาวับเลยนะครับ จะเปลี่ยน รูปใหม่นิดนึงนะครับก็คือประตู อันนี้สั่งมา แกไม่ให้ใส่ขอนนะครับใส่แป้นนะครับเดี๋ยวแกจะไปใส่เองนะครับ ประตูผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งใบนั่นแหละเนาะ เปลี่ยนใหม่ แกบอกสั่งทำแบบนี้แป้นหัวมันนะครับ หัวก็ ทำลายใหม่นะครับผมจะทำแบบนี้แหละนะครับจะ ชนแป้นมันนะครับใส่ตัวหนอนอันนี้จะทำยากหน่อยนึงนะครับก็ใส่ชิดลงมา อันนี้ ข้อที่ มันทำยากเพราะอะไรคือ มันเป็นซี่คู่นะครับ แล้วมันใส่เยอะนะครับราคามันก็สูงหน่อย นะครับปกติมันจะ66 55ใช่ไหม6เนาะแต่ของผมนี่คือ86ซี่นะครับ ตัวนี้นะครับ86ซี่ 86 ซี่แล้วก็เป็นทรงคลาสสิกคือ ไม่ใส่ลาย นะครับ จะปล่อยโล่งเลยอย่างนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ว่าจะสั่ง ก้านลานมาทำดูนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับจะลองทำเป็น เหมือนเขาทำดูว่าจะสวยเหมือนเขาไหมนะครับ ก็จะ รอติดตามนะครับประมาณ เดือนหน้านะครับผมจะทำการลานผมจะไปเร่งสุ่มก่อนนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็ใส่ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใส่คอนนะครับ จะสวยกว่านี้แต่อันนี้แกบอกแกจะเอาไปใส่เองนะครับจะไปใส่คอนเองนะ ก็ ทำยากมากนะครับนี่ใช้เวลาหลายวันอยู่ ทำ ก็เป็นซี่คู่นะครับ ฟักทองซี่คู่นะครับ จะเป็นฟักทองหรือจะเป็นอะไรครับ <laughs> จะมีนะครับใน ราคานี้ประมาณหลัก 2,000 นะครับ แต่จะมีของแถมอยู่นะครับก็คือผ้าคลุมด้วยนะครับ คลุมกรงแล้วก็จะมีกระด้งนะครับ กระด้งนี้ก็พ่น สีเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะพ่นหนาขึ้นนะครับสีจะพ่น2รอบนะครับ อันนี้ก็พ่น2รอบนะครับ กระด้งนี่ก็2รอบนะครับที่ผมพ่นให้เนาะ ดูขอบนะครับ ข้างในจะไม่เน้นพ่นเท่าไหร่นะครับ เน้นพอให้เขาติด ก็พอเพราะว่าข้างในมัน ไม่ได้โชว์อะไรนะครับข้างนอกผมจะพ่นหนาหน่อยนะครับ เงาแสบตาไหม ลายสวยไหมครับกระด้งนะครับ กระด้ง3มิติ 3D อ่ะ <laughs> สวยกระด้งสวยสวย แล้วก็จะมีไอ้นั่นอีกนะครับ เดี๋ยวนะครับ มีหัวนะครับหัวเป็นแบบใหม่นะครับ ยังไม่ได้สั่งมาอีกนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครสั่งกรงนกเลย ถ้าใครสนใจก็อุดหนุนได้นะครับก็สั่งมาได้นะครับเดือนละใบ2ใบผมทำให้ได้อยู่นะครับ ก็จะ เป็น อันนี้หัวไม้แดงนะครับหัวไม้แดง ไม้นางปุดนะครับ อันนี้ผมสั่งทำมาเป็นพิเศษนะ จะเป็นแบบนี้นะครับแบบใหม่ คือเป็น ที่ผมสั่งแบบนี้มาคือผมจะให้มันรับน้ำหนักตรงนี้นะครับ เพราะว่ากรงนก เขา มันจะมีน้ำหนักเยอะใช่ไหม ผมจะให้มันล้านคือ ประมาณนี้นะครับ เพื่อความ มั่นใจความแข็งแรงนะครับ แล้วจะให้เขาใส่อันนี้มาให้ด้วยนะครับ ปกติมันจะไม่มีหรอก นะครับ จะมีเฉพาะของผมอย่างเดียวหรือเปล่า ก็ สวยงามนะครับตัวนี้ ถ้ามันโหลดก็หมุนเข้าไปได้นะครับ หมุนให้มันแน่นได้ตัวนี้ ครับ เป็นสแตนเลสนะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้ มันจะมีแค่นี้ถ้าใครอยากได้ผ้าคลุมก็สั่งตัดได้ก็จะตัดให้นะครับ เป็นผ้าคลุมผ้าลายธรรมดานะไม่ใช่ผ้า สวยงามเท่าไหร่ ก็จะ มี ชมพู่ด้วยนะครับ ชมพู่ลายใหม่ นะครับ ลายแบบใหม่แล้วก็สูงกว่าเดิมสูงมากนะครับ ตัวนี้ สูงประมาณ18นิ้วหรือเปล่าประมาณ 17-18 นิ้วเนี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น18ก็จะประมาณ40กว่าเนาะ อันนี้ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ขึ้นลายแต่ เราติดตามผมจะขึ้นลายให้ใหม่นะครับ จะทำให้มันโล่งกว่าเดิมนะครับ จะไม่ให้โล่งหูโล่งตาเท่าไหร่แต่ จะทำให้มันคล้ายๆกับ ฟักทองเนี่ยฟักทองซี่คู่เนาะ อันนี้สียังไม่แห้งเท่าไหร่แต่ประตูคือจะฝืนนิดนึงนะครับถ้าได้ดูคลิปก็ค่อยๆเปิดเอานะครับ มันไม่ได้เปิดบ่อยหรอกเนาะประตู คือผมทำให้มัน แข็งแรงทำให้มันแน่นหนา อันนี้พ่น2รอบ2หรือ3ก็ไม่รู้ประมาณ3แล้วมั้ง ประมาณ2รอบเนาะ สวยตัวนี้สวยมากนะครับ ถ้าใครชอบแบบโล่งๆแบบนี้ก็โอเคสวยนะครับตัวนี้ ก็ฝากไว้ ครับถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับคุยกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับ จะมีแนวใหม่ ลายใหม่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการลานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ จะลงคลิปให้ดูนะครับแล้วก็จะมีสุ่มไก่นะครับ สุ่มไก่ทำให้ดูนะครับ แล้วก็สอนด้วยลงคลิปสอนนะครับ ถ้าใครอยากให้สอน กรงนกแบบไหนก็ คอมเมนต์ใต้ คลิปมาได้นะครับ จะลงคลิปสอนให้นะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากไปเรียบร้อยนะขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ รวยๆนะครับ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ